สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อดีกว่าค่ะ เจ้าสำนักลั่วท่านรู้หรือไม่ว่า ช่วงหลังทางการเข้มงวดกับพวกเราชาวยุทธก็เพราะการกระทำโง่เขลาไม่ยั้งคิดของท่าน เสียงหนึ่งพันดังแทรกขึ้นมา แม้น้ำเสียงจะฟังดูสุภาพ แต่กลับแฝงด้วยความขุ่นเคืองใจ ไปเซียงซิวไม่เคยได้ยิน เสียงชายหนุ่มที่ไพเราะน่าฟังขนาดนี้มาก่อน นางจึงสงสัยว่าคนพูดเป็นใคร หญิงสาวคิดไปถึงเนื้อเรื่องในนิยายในช่วงเวลานี้ นึกหาคนที่พอจะเป็นไปได้ทว่านางกลับไม่ต้องสงสัยนานลั่วอินเจิ้นได้ยินก็หัวเราะแบบไม่ใส่ใจ เจ้ายุทธภพอยู่จะยื่นมือเข้ามาแทรก เรื่องของสำนักอินหูของข้างั้นหรือ ทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยุทธภพข้าจำเป็นต้องยุ่งเกี่ยว เจ้าสำนักลั่วโปรดหยุดการกระทำของท่านซะเถอะ ไม่อย่างนั้น คนพูดทิ้งท้ายไว้แค่นั้น ก่อนจะเห็นร่างหนึ่งเหินตัวเข้ามาจากด้านนอก ไปเซียงซิวรู้ว่า ผู้ที่มาใหม่เป็นใคร ตั้งแต่ได้ยินลั่วอินเจิ้งเรียกเจ้ายุทธภพยู่ เขาคือตัวประกอบชายคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงเพียงไม่กี่ตอนในนิยาย เขาคือผู้ที่ดูแลปกป้องยุทธภพไม่ให้เดือดร้อนจากความเห็นแก่ตัวของลั่วอินเจิน และสุดท้ายเขาก็จำต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายโดยไม่อาจหลีกเลี่ยง ในนิยายเขียนบรรยายเอาไว้ว่า เจ้ายุทธภพคนนี้หน้าตาหล่อเหลางดงาม ฝีมือเชิงยุทธเก่งกาจยากจะหาผู้เทียบเทียม สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเพียงเขาปรากฏตัวลั่วอินเจิ้งก็ถึงกับผงะถอยหลังเลยทีเดียว เจ้ายุทธภพยู่กำลังข่มขู่ข้างั้นหรือ เจ้าสำนักลั่ววางมือเสียเถิด ท่านไม่ควรทำเรื่องที่จะส่งผลร้ายกับยุทธภพเพียงเพราะเหตุผลส่วนตัว ถ้าอยากจะห้ามข้าก็คงยากหน่อย แต่อย่างไรข้าก็รับคำท่านมาพิจารณาละกัน ลั่วอินเจิ้งแบ่งรับแบ่งสู้ พอไม่อาจเสี่ยงให้เกิดเรื่อง จากนั้นก็ยื่นมือให้ไปเซียงซิว พวกเราไปกันได้แล้ว ไปเซียงซิวจ้องไปที่เจ้ายุทธภพยู่ ทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัว หากอยากจะรอดชีวิต ทำไมไม่ขอความช่วยเหลือจากคนที่ดูเหมือนจะเก่งกว่าลั่วอินเจิ้งเล่า ช่วยข้าด้วย เจ้ายุทธภพยู่ ข้าเป็นลูกสาวของครอบครัวที่ดี ชายผู้นี้ลักพาตัวข้ามา หนำซ้ำเขายังจะข่มขืนข้าด้วย นางรีบพูดแล้วก็เริ่มร้องไห้ ลั่วอินเจิ้นได้แต่มองอย่างงุนงง เขาคิดเพียงว่านางอาจจะขอความช่วยเหลือจากคนที่คุ้นเคย แต่นางกลับร้องให้ยู่ขวงช่วย ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ยู่ขวงขมวดคิ้ว ยิ่งทำให้ใบหน้างดงามราวรูปสลักยิ่งดูเย็นชา เขาสะบัดแขนเสื้อ ใช้วิชาตัวเบาเหินเข้าไปหาลั่วอินเจิ้นอย่างรวดเร็ว สำนักอินหูของลั่วอินเจิ้นเป็นอิสระ ไม่ขึ้นตรงต่อผู้ใด แต่ก็ยังยึดถือแนวทางของยุทธภพ ที่ยู่ข่วงมาวันนี้เพื่อต้องการจะมาเตือนอีกฝ่ายเท่านั้น แต่เขานึกไม่ถึงว่าลั่วอินเจิ้งจะลักพาตัวหญิงสาวมาทำเรื่องเลวทรามถึงเพียงนี้ ผู้ชายคนนี้หมกมุ่นแต่เรื่องคาวโลกี ซึ่งเป็นลักษณะของคนที่ยู่ข่วงรังเกียจ และสำหรับคนพวกนี้เขาไม่มีความปราณีให้ ลั่วอินเจิ้งยังบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่จวนลี่อ๋องเมื่อหลายวันก่อน จึงไม่อาจรับมือยู่ข่วงได้ เขารีบคว้าตัวไปเซียงซิว แล้วโยนนางใส่ยู่ข่วงทันที หมายจะให้หญิงสาวช่วยรับฝ่ามือแทน และเพื่อเป็นการถ่วงเวลา เพราะสำหรับเขาอนุผู้นี้จะอยู่หรือตายก็ช่าง จากนั้นเขาก็รีบหนีไป โดยไม่แม้แต่จะหันมามองด้วยซ้ำ เมื่อเห็นหญิงสาวถูกโยนมาหา ยู่ข่วงก็รีบดึงกำลังภายในกลับ ทำให้ตัวเขาเองเจอพลังสะท้อนถึงกับกระอักเลือด ถึงกระนั้นก็ยังไม่สามารถดึงพลังที่ส่งออกไป กลับมาได้หมด ไปเซียงซิวถูกซัดเข้าที่อกอย่างจัง กระเด็นไปหลายจังก่อนจะล่วงตกลงพื้น หญิงสาวเจ็บปวดจนแทบสิ้นสติ ในใจสาปแช่งลั่วอินเจิ้งที่นำนางไปเป็นโล่มนุษย์อย่างดุเดือด แก้แค้น10 ปีไม่สาย แต่ตอนนี้แค่ขยับนางก็ยังทำไม่ได้เลย สุดท้ายก็ฝืนความเจ็บปวดไว้ไม่ไหว นางหมดสติไป ยูข่วงมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยความเคร่งเครียด เขาตรงไปอุ้มนางขึ้นมา แล้วพากลับไปที่ไปวินซาน ไปวินซานเป็นพรรคใหญ่พรรคหนึ่งในยุทธภพ พรรคเนี้ยตั้งอยู่บนภูเขา เน้นการฝึกฝนเชิงยุทธเป็นหลัก โดยมียู่ข่วงเป็นหัวหน้าพรรค อีกทั้งเป็นเจ้ายุทธภพด้วย พอตำแหน่งหน้าที่และความรับผิดชอบทำให้ที่พักของเขาสะดวกสบายกว่าคนอื่น ไปเสี่ยงซิวที่กำลังบาดเจ็บนอนอยู่บนเตียงในห้องของเขา ถึงนางจะรู้สึกตัวแล้วแต่ก็ยังไม่กล้าขยับเขยื้อน เพราะซี่โครงร้าว ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งได้มาตรวจแล้วบอกว่านางน่าจะเดินได้หลังจากเนี้ย 2-3 วัน ทำให้ตอนนี้หญิงสาวไม่กล้าแม้แต่จะกระดิกตัว ยู่ขวงผู้นี้ก็แปลกถึงเขาจะเป็นเจ้ายุทธภพ มีหน้าที่รับผิดชอบมากมาย แต่กลับไม่มีห้องเขียนหนังสือ ห้องนอนก็คือห้องที่เขาใช้ทำงาน ดูเหมือนคนผู้นี้จะไม่ได้วางตัวแบบมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่น เขามีลักษณะเป็นผู้นำด้วยบุคลิกที่เคร่งขรึมจริงจัง เจ้ายุทธภพอยู่ข้าขอถามสักหน่อยเถิด ที่นี่ไม่มีสมาชิกที่เป็นผู้หญิงบ้างเลยเหรอ ประโยคสุดท้ายไม่ได้หลุดออกไปเพราะนางเกรงว่าจะไม่เหมาะสม จึงพยายามคิดหาคำพูดใหม่ ว่าไง ยูขวงตะโกนถามมาจากด้านนอก ข้าซาบซึ้งใจที่ท่านช่วยข้าไว้ ท่านช่วยส่งข้ากลับเมืองหลวงได้หรือไม่ ได้ แต่ตอนนี้เจ้ายังขยับตัวได้ไม่สะดวกนัก สิ่งที่ยู่ขวงพูดนั้นเป็นความจริงและถูกต้องที่สุด ทำเอานางไปต่อไม่ถูก นอกจากถามออกมาว่า พอจะเป็นไปได้ไหม หากท่านจะให้ผู้หญิงสักคนเข้ามา ข้าอยากใช้ มันน่าอายหากต้องพูดต่อจนจบ ไปเซียงซิวได้แต่อ้ำอึ้ง เสียงคนด้านนอกเงียบหายไป เพียงไม่นานก็มีหญิงสาวท่าทางแข็งแรงคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง ตรงมาประคองไปเซียงซิวไปห้องด้านข้างโดยไม่พูดไม่จา จากนั้นก็ให้นางนั่งลงบนกระโถนสำหรับถ่าย เจ้ารีบหน่อยแล้วกัน ด้านนอกยังมีเรื่องที่ข้าต้องไปทำอีกมาก ไปเซียงซิวเขินอายเล็กน้อย จึงพยายามจะหาเรื่องคุยด้วย แปลกจริง ทำไมเจ้ายุทธภพอยู่จึงไม่จัดห้องพักฟื้นให้ข้าอีกห้องล่ะ หรือไม่ก็ให้อยู่กับสมาชิกพรรคที่เป็นผู้หญิงก็ได้ นั่นก็เพราะว่าไม่มีห้องว่างสำหรับเจ้าไงเล่า ไปวินซานเป็นพรรคใหญ่ที่สุดในยุทธภพ มีคนอยากเข้าพรรคของเรามากมาย จนต้องต่อแถวยาวไปจนถึงเชิงเขานู่นเลย ดังนั้นนอกจากห้องหัวหน้าพรรคแล้ว ทุกคนก็อยู่ร่วมกัน ไม่มีห้องพักฟื้นให้เจ้าหรอก สมาชิกพรรคหญิงตอบด้วยท่าทางโอหัง เมื่อเห็นไปเซียงซิวทำธุระเสร็จแล้ว อีกฝ่ายก็ประคองนางออกไป หลังจากนอนอยู่บนเตียงมาเต็มๆ2 วัน ในที่สุดไปเซียงซิวก็กลับมาเดินได้อีกครั้ง มาถึงตอนนี้นางก็รู้สึกว่าสมควรแก่เวลาที่จะต้องกลับไปเมืองหลวงแล้ว นางรู้ว่ายู่ขวงน่าจะอยู่ในห้องเล็กอีกห้องหนึ่ง จึงอยากจะถามเขาเรื่องพากลับไปเมืองหลวง แต่เขาไม่ว่างตลอดทั้งวันเลย แถมตอนกลางคืนก็ยิ่งหาตัวยากเข้าไปใหญ่ นางเคาะประตูเบาๆ ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวดังลอดออกมาจากด้านใน แต่กลับไม่มีใครมาเปิดประตู ประหลาดแฮะ หากเจ้ายุทธภพอยู่ด้านใน ทำไมเขาถึงไม่ออกมาเปิดประตูล่ะ นางเคาะอีกครั้ง ได้ยินเสียงอู้อี้ แต่ประตูก็ยังคงปิดเงียบ เกิดอะไรขึ้น ไปเซียงซิวยืนนิ่งฟังจากด้านนอก เสียงอู้อี้ดังลอดออกมาเรื่อยๆ ฟังแล้วเหมือนกับคนด้านในโดนอุดปากเอาไว้ เจ้ายุทธภพอยู่ถูกลักพาตัวงั้นหรือ เป็นไปได้ยังไงกัน นางคงปล่อยให้เสียงนั้นดังต่อไปแบบนี้ไม่ได้แล้ว บางทีเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือ ไปเซียงซิวผลักประตู แต่มันกลับไม่ขยับจึงยกเท้าขึ้นถีบ ประตูเก่าค้ำคล้าค่อยๆเปิดออก ด้านในมืดสนิท ไปเซียงซิวกลืนน้ำลายแล้วก้าวเข้าไปด้านใน แสงจากดวงจันทร์ส่องให้เห็นสิ่งผิดปกติบางอย่าง เจ้ายุทธภพอยู่นอนอยู่บนเตียง ในปากของเขามีผ้าอุดเอาไว้ มีเชือกพันรอบคอไปถึงมือที่ถูกมัดรวบไว้ด้านหลัง นางรีบจุดตะเกียงน้ำมันข้างเตียง แล้วค่อยๆดึงผ้าที่อุดปากเขาออก เอ่ยถามอย่างสงสัย เกิดอะไรขึ้นหรือ ทันทีที่ผ้าหลุดออกจากปาก ยู่ขวงที่มีหน้าตาประหนึ่งเทพบุตร ก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง พี่สาวช่วยข้าด้วย ข้าจะทำอย่างไรดี พวกมันจับข้ามัดไว้ ฮะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ใครรู้ช่วยบอกด้วย ต้องการคำตอบด่วนจีเลย พี่สาว มือข้าเจ็บเจ็บมากเลย ท่านช่วยแกะเชือกที่มือซูเอ๋อหน่อยได้ไหม เฮ้ย ไปเซียงซิว ได้ยินก็คิดว่าไม่ดีแน่ เขาพูดจาเหมือนเด็กชาย ทว่ากลับอยู่ในร่างชายของหนุ่มคนหนึ่ง แปลกมาก ขณะที่แก้เชือกให้อีกฝ่าย นางก็ยังลังเลอยู่ ทั้งๆที่นางไม่ได้ทำแรง พยายามเบามือที่สุดแล้ว ทว่าอีกฝ่ายกลับเอาแต่พูดว่านางทำรุนแรง แล้วก็ร้องไห้โฮ เสียงดัง ไปเซียงซิวถึงกับพูดไม่ออก ดูแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย แล้วจะร้องไห้ทำไมกัน นางควรทำอย่างไร หากเป็นคนอื่น นางคงทำเป็นไม่สนใจได้ แต่ชายผู้นี้คือเจ้ายุทธภพที่น่าเลื่อมใสเชียวนะ นางจึงไม่กล้าให้เขาทรมานเช่นนี้อีก ไปเซียงซิวคลายเชือกที่มัดเขาจนหมด คิดเพียงว่าเขาคงจะขอบใจนาง แต่เขากลับดึงนางเข้าไปกอด เออไม่สิ เขาโผล่เข้ามาซุกหน้าอกนางอย่างกับเด็กที่ดีใจเวลาได้ของเล่น ขอบคุณพี่สาว ท่านเป็นคนดี พี่สาวตัวหอมจังเลย หอมมากเหมือนแม่ข้าเลย สถานะของไปเซียงซิวในภพนี้ ถูกยกระดับขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว เปลี่ยนจากอนุในจวนมาเป็นแม่คน แต่นางก็ยังไม่ชินกับการให้ชายหนุ่มเต็มตัว มาคลอเคลียในอ้อมแขนของนางอยู่ดี ไปเซียงซิวจึงพยายามผลักหัวที่มีผมดกดำนั่นออกไปไกลๆ แต่เขาก็ไม่ยอม ทำหน้านิ่ว จ้องมาที่นาง พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ฟังออกว่าใจสลาย พี่สาวอย่าผลักซูเอ๋อไปเลย ข้ากลัวมาก ไปเซียงซิวขมวดคิ้วแน่น เอ๊ะ ถึงกับมีชื่อเลยหรือ ยังไงกันแน่ เจ้าชื่อซูเอ๋อ ยูซูงั้นหรือ ใช่แล้ว พี่สาวเก่งที่สุดเลย รู้จักชื่อซูเอ๋อด้วย แล้วเจ้าเป็นอะไรกับยูควง น่าจะฝาแฝด นางคิดถึงหนทางที่น่าจะเป็นไปได้ แต่ก็แปลกมาก2-3วันนี้ นางก็ไม่เห็นชายอื่นผ่านไปผ่านมาเลยคำถามมากมายพลั่งพลูเข้ามาในหัว แต่ทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้น พี่สาว อย่าพูดชื่อเจ้าคนใจร้ายนั่นอีก เขามัดข้าไว้บนเตียงแล้วก็รังแกข้า พี่สาวต้องช่วยข้านะ ช่วยข้าด้วย ท่านจะต้องช่วยข้าใช่ไหม หลังพูดจบซูเอ๋อก็ร้องไห้หนักกว่าเดิม จนไปเซียงซิวตกหลุมรับปากทันที เอาละเอาละจะให้ข้าช่วยอะไรเจ้าหรือข้าอยากเห็นพระจันทร์ข้าไม่ได้เห็นพระจันทร์มานานมากแล้ว โถเอ้ยเรื่องเล็กนิดเดียว ขอไปดูพระจันทร์ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย ไปเซียงซิวพยักหน้า ยื่นมือออกไป ไปกันเถอะข้าจะพาเจ้าไปดูพระจันทร์ พาเด็กน้อย ออกไปดูพระจันทร์ไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อย ซูเอ๋อวางมือใหญ่ของเขาลงบนมือเล็กบอบบางของไปเซียงซิวแล้วค่อยๆลุกจากเตียงตามนาง เขาเหมือนเดินไม่คล่องนักและหัวเราะขันทุกครั้งที่ก้าวขาออกไปแต่ละก้าว เขาเตะขาตัวเองสะบัดแขนแล้วส่งยิ้มให้ไปเซียงซิว พี่สาวข้าไม่ได้เดินเล่นมานานแล้ว ตลกดีจัง ไปเซียงซิวถึงกับพูดไม่ออก เด็กคนนี้ดูเพี้ยนเพี้ยนแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนที่นี่จะต้องมัดเขาเอาไว้บนเตียง เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะโดนมัดไว้ตลอดเวลา ยิ่งคิดนางก็รู้สึกว่าเจ้ายุทธภพอยู่ไม่ค่อยปกติ ตามจริงแล้ว เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันเหมือนกัน ครอบครัวที่ขังลูกจิตไม่สมประกอบไว้ให้อยู่แต่ในบ้าน บางทีผูกไว้ด้วยซ้ำเพื่อไม่ให้ไปก่อปัญหารบกวนผู้อื่น แต่เด็กเหล่านั้นรวมถึงเด็กคนนี้ด้วยก็คงแค่อยากเห็นในสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเท่านั้น เจ้ายุทธภพอยู่มีตำแหน่งใหญ่โต บางทีเขาอาจจะเห็นว่าน้องชายคนนี้ทำให้ต้องอับอาย จึงได้แต่มัดและขังอยู่สู้เอาไว้ จะได้ไม่ต้องมีใครมาพบเข้า เมื่อไปเซียงซิวได้คำตอบตัวเองได้แล้ว ก็เดินนำซูเอ๋อไปที่หน้าต่างในห้องที่นางนอน แล้วเปิดหน้าต่างออกไป เมื่อเปิดหน้าต่างก็มีสายลมเย็นเบาบางพัดเข้ามา ซูเอ๋อดูมีความสุขมาก เขายิ้มอย่างไร้เดียงสา ขณะจับมือไปเซียงซิวไว้ พี่สาวพระจันทร์สวยมาก สวยมากๆเลย พระจันทร์สวยมาก แต่ไม่ค่อยจะมีใครนึกถึงมันเท่าไหร่หรอก ผู้คนในโลกปัจจุบันต่างยุ่ง และก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้เห็นพระจันทร์ผ่านตึกสูงระฟ้าที่บังอยู่ ส่วนผู้คนในยุคโบราณนี้ก็ยุ่งวุ่นวายไม่ต่างกัน ชายทั้งหลายยุ่งอยู่กับการแข่งขันแย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์ ในขณะที่พวกผู้หญิงก็แย่งชิง เพื่อจะได้มาซึ่งตำแหน่งและสถานะของตน แม้แต่ชีวิตของนางเองก็ยังมัวแต่จมอยู่กับสารพัดปัญหาจนไม่มีโอกาสได้มองและสังเกตพระจันทร์ พูดตามความจริง คืนนี้น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำ คิดได้อย่างนี้นางก็รู้สึกเศร้าใจไม่น้อย ข้าอยากได้พระจันทร์พี่สาว ท่านเด็ดมาให้ข้าได้ไหม เออ พี่สาวทำไม่ได้ทุกอย่างหรอกนะ แต่ข้าอยากได้นี่นา ถ้าอย่างนั้นข้าจะช่วยเจ้า เก็บไว้ให้เจ้าก่อนแล้วกัน ไปเซียงซิวได้แต่หลอกล่อเด็กน้อย นางวิ่งไปตักน้ำมาเต็มอ่าง แล้วถือให้ทำมุมจนเกิดแสงสะท้อนเป็นภาพพระจันทร์อยู่ในนั้น โอ้โห พี่สาวเก่งจังเลย พี่สาวเก่งที่สุด ท่านเอาพระจันทร์มาใส่ได้เอาไว้ในนี้ด้วย สวยจังเลย เพียงเท่านี้สู่เอ๋อผู้ชื่นชอบพระจันทร์ ก็ชะโงกหน้าเข้ามาใกล้อ่างเพื่อดูพระจันทร์ในน้ำ ใบหน้าของเขามีแต่รอยยิ้มเบิกบาน ถึงแม้จะเป็นใบหน้าเดียวกับหยูขวง แต่แววตาไร้เดียงสาแบบเด็ก ทำให้เขายิ่งดูน่ารักน่าเอ็นดูมากขึ้นไปอีก ราวกับเด็กคนนี้เข้ามาจับส่วนที่อ่อนโยนอ่อนหวานที่สุดของผู้หญิง ไปเสี่ยงซิวยื่นมือไปลูบผมเขาแล้วยิ้มให้ หากเจ้าชอบ ถ้างั้นดูต่ออีกครู่ก็ได้ โห พี่สาวใจดีจัง ซูเอ๋อมีความคิดแบบเด็กๆ เขาจึงแสดงออกอย่างง่ายๆ ในกรณีนี้ เขาหันหน้ามาหอมแก้มไปเซียงซิว หญิงสาวถึงกับตกตะลึงยืนตัวแข็งค้าง หากเขาเป็นเด็กตัวเล็กๆก็คงเป็นเรื่องปกติ แต่เขาเป็นชายหนุ่มที่โตเต็มที่แล้ว ไปเสี่ยงซิวจึงได้แต่เขินอาย แต่ก็อีกนั่นแหละ เขาแค่ทำไปแบบเด็กๆ นางจึงไม่คิดอะไรมาก หลังจากดูพระจันทร์ไปได้พักใหญ่ นางก็เห็นว่าซูเอ๋อเริ่มจะง่วง ดวงตาของยูซูหลีลง จากนั้นเขาก็หาว เราไปนอนกันได้หรือยังล่ะ ถึงนางจะเวทนาเขา แต่ก็คงพาเขาไปจากที่นี่ไม่ได้ แม้แต่ตัวนางเองยังออกไปไม่ได้เลย เพราะอาการบาดเจ็บยังไม่หายดี ด้วยเกรงว่าสถานะของนางอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายกับหยูควง ไปเสี่ยงซิว จึงไม่ได้เปิดเผยสถานะของตัวเอง นางแค่บอกว่าตนเองมาจากครอบครัวใหญ่ และโดนลั่วอินเจิ้งลักพาตัวมาเท่านั้น ยู่ขวงรับปากแล้วว่าจะส่งตัวนางกลับ นางจึงไม่ได้กังวลอะไรมากทำให้นางไม่อยากมีเรื่องขัดแย้งกับอีกฝ่ายในตอนนี้ อย่างแรกนางต้องพาตัวน้องชายคนนี้กลับเข้าไปในห้องก่อน แต่เขาดื้อไม่ยอมกลับไปนอน ดูเหมือนว่าเขาจะกลัวห้องนั้นมาก เมื่อไหร่ที่ไปเซียงสิวเริ่มทำเสียงดุ เขาก็จะเบะปากเตรียมร้องไห้ทันที เพื่อไม่ให้คนข้างนอกต้องตื่นตระหนกไปด้วย หญิงสาวจึงตกลงว่าจะให้เขานอนเตียงเดียวกับนางว้ายเอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะคนนี้จะเป็นหยูขวงหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นหยูซูอย่างที่นางเอกของพวกเราเข้าใจไปเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันใน episode หน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วมันทำไมต้องเหมือนกับว่ามีสองคนเป็นแฝดเหรอหรือว่าเป็นคนเดียวแต่ว่าเกิดความผิดปกติขึ้นนะคะ เดี๋ยวพวกเราไปหาคำตอบกันใน episode หน้าค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ